อ้าวเจอรี่
สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
สวัสดีจ้านี่ไปไหนมาเนี่ยดูท่าทางแบบรู้สึก มีอาการเหนื่อยจังเลยนะเนี่ย
โหไม่เหนื่อยได้ไงครับ
ฮะ
ผมรีบไปที่ร้านแว่นมาครับไปสอบถามเรื่องเกี่ยวกับสีเลนส์แต่ละสีว่ามีประโยชน์แตกต่างกันอย่างไรครับ
อืม ใช่เพราะว่าเราติดค้างกันเมื่อคราวที่แล้วเนาะ
ถูกต้องเลยครับ
อืม
นี่ผมจดมาอย่างดีเลยครับเพราะว่าติดค้างพี่น้ำผึ้งก็เลยจะมาอ่านและเล่าให้ฟังครับ
อืม
เริ่มจากสีน้ำตาลที่พี่ให้ผมก่อนเลยครับเลนส์สีน้ำตาลจะช่วยเพิ่มความสว่างของภาพขณะเดียวกันก็ช่วยลดแสงจ้าลงแถมยังให้อารมณ์ของความเป็นเรโทรด้วยครับหากเรานำมา match คู่กับกางเกงยีนเท่ๆสักตัวครับต่อด้วยเลนส์สีเขียวที่จะช่วยให้การมองเห็นภาพสบายตามากขึ้นทำให้ดวงตารู้สึกผ่อนคลายเวลาสวมใส่ส่วนเลนส์สีเทาเป็นสีที่ได้รับความนิยมมากเพราะเข้าได้กับสไตล์การแต่งตัวหลากหลายสไตล์แถมเลนส์สีเทายังช่วยให้การมองเห็นภาพดูสมจริงและเป็นธรรมชาติมากที่สุดเมื่อเทียบกับเลนส์สีอื่นๆครับ ครบแล้วครับข้อมูลเกี่ยวกับประโยชน์ของสีเลนส์ครับ
ต้องขอบใจเจอรี่มากๆเลยนะจ๊ะน้องรักที่ไปสอบถามข้อมูลมาให้พี่โดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
โอ้โหไม่เป็นไรครับจริงๆแล้วผมก็อยากรู้เหมือนกันครับ
เออ แต่พี่ว่าไปแล้วเนี่ยเรารู้ข้อมูลพวกนี้เอาไว้เนี่ยมันก็ดีนะเพราะว่าเราจะได้แบบว่าสามารถเลือกให้เหมาะกับเวลาที่เราจะมาใช้งานไง
ใช่เลยครับ
อ๋อเนาะ สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ